งัดทางงัด อ่ะท่าปวดหลังน้ำท่าปวดหลัง ท่าปวดหลังในท่าปวดหลังอ่ะ คำแอลน้ำคำแอลน้ำ อุ้ยอะไรทำไม
ยังใครยัง
ท่าปวดหลัง เออเออ
ไปไปเต้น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 
ท่าปวดหลังท่าปวดหลัง เออ โอ้ได้บ่เนาะได้เต้นบ่เนาะ
เต้นก่อน
เขาถางัดเนาะ
อ๋อ
<laughs> ตี
เต้นคนเดียว
เห็นบ้านเขาเต้นวะขา หรือท้าบ้านเขายางสิล่ะ อ่ะเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าน้ำ อ่ะท่าปวดหลังท่าปวดหลังท่าปวดหลัง <laughs> อ่ะสองอันแล้วสองอันแล้ว สอง